สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับวันนี้จะเป็นรถพ่วงข้างขายลูกชิ้นทอดนะครับผม แล้วก็จะมีลูกชิ้นนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าขาย2อย่างนะครับผม รูปแบบสไตล์ทางร้านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสั่งทำได้เลยนะครับชอบแบบไหนขายอะไรนะครับคุยรายละเอียดกับช่างที่ร้านได้เลยนะครับ รูปแบบสไตล์ทางร้านของเรานะครับผม จะเป็นรถห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับแล้วก็จะมีล้อแม็กโช้คใหม่ยางใหม่นะครับผม พร้อมหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับของตัวรถว่าเราให้อะไรบ้างนะครับในราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้น 12,900 บาทนะครับ ขายของได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราจะให้เป็นล้อแม็กทุกคันนะครับ โช้ค1คู่นะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมานะครับผม เป็น2คู่นะครับ แผ่นด้านข้างเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับแผ่นด้านบนรั้ว ก็เป็นสแตนเลสเสาหลังคาด้วยนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าลูกค้าเอาอุปกรณ์มานะครับก็จะจบแบบนี้เลยช่างก็จะล็อกของให้นะครับ ถ้าลูกค้าเตรียมอุปกรณ์มานะครับ รูปแบบตัวรถก็จะประมาณนี้มาดูส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าเราก็จะมี ประตูที่เก็บของให้นะครับผม ใส่ของเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ มีประตูเก็บของเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเราจะมีที่วางถังแก๊สให้นะครับ เป็นที่วางถังแก๊สนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัว เตานึ่งนะครับนึ่งลูกชิ้นนะครับผม ชุดนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับด้านในเราจะมี ตัวทอดหม้อทอดนะครับฝังเข้าไปในตัวรถนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับลูกชิ้นทอด อันนี้จะเป็นช่องดูไฟนะครับ จุดแก๊สขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องดูไฟเหมือนกันนะครับแต่ลูกค้าเอาหัวเตามาแค่หัวเดียวนะครับ ก็คือยืนขายด้านในได้เลยนะครับเราจะติดรถ กว้างนะครับยืนได้เลยนั่งงอเข่าได้นะครับ พร้อมติดตั้งรถให้เรียบร้อยนะครับส่วนมอไซค์นะครับมอไซค์ลูกค้าเตรียมรถมาเองนะครับผม อันนี้ลูกค้าเอาเป็นรถใหม่มาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ส่วนด้านบนนะครับด้านบนเราก็จะมีชั้นใต้หลังคาให้นะครับวางของไว้ได้นิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้ชั้นยาวก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ทีนี้ในราคาเริ่มต้นของเรานะครับผม เราจะมีกันสาดให้หนึ่งข้างนะครับลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอาไว้ข้างไหนนะครับ ส่วนด้านนี้ผมแถมให้ด้านท้ายนะครับผม เพราะว่า มันมีหม้อนึ่งนะครับ นี่ดึงออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับเราก็มีให้หนึ่งข้างนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับถ้ากางผ้าใบออกมานะครับดึงให้ตึงแล้วล็อกน็อตไว้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมราคาเริ่มต้น 13,900 บาท12,900 บาทนะครับผม ลูกค้าเพิ่มโช้คกับกันสาด 2 อย่างเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ไม่เพิ่มก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันนะครับ ลูกค้าพร้อมวันไหนนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ เพิ่มไลน์ไว้ได้เลยนะครับผม เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ